ผอ.สุดเฟี้ยว ครูแชร์คลิปเปรียบเทียบชุดทำงาน versus ชุดกลับบ้านคนละคนชัดๆ โซเชียลฮือฮา ครูท่านหนึ่งได้โพสต์คลิปวิดีโอลง tiktok เปรียบเทียบชุดที่ผอ.โรงเรียนสวมใส่ ขณะปฏิบัติหน้าที่กับชุดที่ใส่ ขณะเดินทางกลับบ้านทำเอาชาวเน็ตต่างอึ้ง เพราะลุคที่แตกต่างกันสุดขั้วราวกับเป็นคนละคน โดยในคลิปจะเห็นว่าผอ.ท่านนี้ในเวลางานจะอยู่ในชุดข้าราชการที่สุภาพเรียบร้อยดูภูมิฐานสมกับตำแหน่งแต่เมื่อถึงเวลาเลิกงานผอ.กลับแปลงโฉมเป็นสาวเท่สไตล์ไบเกอร์สุดเฟี้ยวสร้างความประหลาดใจให้กับผู้ที่พบเห็นเป็นอย่างมาก คลิปวิดีโอดังกล่าวถูกโพสต์โดยบัญชีtiktokแบนแบงแกลมังสคูเป็นภาพของผอ.ปุ๊กกี้สุวรรณีโรงเรียนบ้านบางละมุงศปชลบุรีสามซึ่งหลังจากที่คลิปถูกเผยแพร่ออกไปก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างล้นหลามหลายคนชื่นชมในความเท่และความเป็นกันเองของผอ.บางส่วนก็แซวขำๆว่านี่สินะ worklifebalance ของจริง งานนี้ทำเอาหลายคนอยากรู้จักผอ.ปุ๊กกี้กันมากขึ้นเลยทีเดียว